เคารพ กับผมนายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา นะครับหรือกยศ. ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ประเด็นก็คือว่าการศึกษา คือการสร้างคน เป็นการสร้างต้นทุนของประเทศนะครับเรียกว่า Human Capital นะครับซึ่ง ถือว่า มีความสำคัญมากประเทศเราจะแข่งขันกับประเทศอื่นได้ คนเราต้องดีคนเราต้องเก่งคนเราต้องมีการศึกษา คนต้องมีคุณภาพ เขาแข่งกันตอนนี้ครับท่านประธาน ดังนั้นแล้วรัฐจะต้องลงทุนเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับคนทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็การที่เรา ส่งเสริมให้เขามีการศึกษาที่ดี ก็หมายถึงเราเพิ่มต้นทุนของประเทศ ที่จะไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วกยศ.เนี่ยจะต้องปรับบทบาทตัวเอง จะต้องปรับการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มโอกาส ให้กับคนที่ต้องการ มีการเรียนรู้มากขึ้น ให้ได้รับโอกาสทุกคน นี่คือหลักการที่สำคัญนะครับ แต่ก่อนเราไม่เห็น คนแถวบ้านแถวหมู่บ้านไปเรียนหมอเรียนพยาบาลเรียนครู หรือไปเรียนเป็น ผู้พิพากษาอัยการแต่ตอนนี้นะครับ คนแถวหมู่บ้านแถวตำบลก็สามารถจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นตำรวจเป็นอะไรได้หมดแล้วนะครับแต่เราต้องการโอกาสที่เพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น อย่าให้ ความจนการไม่มีเงินนี่เป็นอุปสรรค ต่อการเพิ่ม คุณค่าทางการศึกษานะครับเพิ่มต้นทุนของประเทศ ซึ่งถ้าเราทำได้อย่างนั้นแล้ว เราจะลดความเหลื่อมล้ำชนบทจะเจริญขึ้นนะครับแล้วก็สังคมจะมีความเท่าเทียมกันขึ้นนะครับ หลักการสำคัญที่ผมจะอภิปรายก็คือว่า ประเด็นที่เราจะต้องคิดในเรื่องของกยศ.นี้นะครับหนึ่งเรื่องของการแก้นิยาม นักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาซึ่งในปัจจุบันไม่ครอบคลุม การศึกษาในรูปแบบอื่นนะครับก็ต้องครอบคลุมในวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรเพื่อยกระดับทักษะการศึกษา สมรรถนะเพื่อรองรับ lifelong learning นะครับคือทุกรูปแบบที่จะเป็นประโยชน์กับคน ต้องมีโอกาสที่จะเข้าในนิยามนี้นะครับ สองคือการมอบทุนการศึกษาเพื่อทดแทนเงินกู้ยืมในสาขาวิชาที่ขาดแคลนที่มุ่งส่งเสริมเป็นกรณีพิเศษนะครับ 3 การกู้ยืมนะครับมิให้พิจารณาเฉพาะรายที่ได้รับพิจารณาด้วยรายจ่าย ก็หมายความว่าแต่ก่อนเราดูแต่เรื่องรายจ่ายเป็นหลัก เราต้องดูรายได้รายจ่าย แล้วก็ต้องดูเป็นคนคนไป มีลักษณะความยืดหยุ่น เพื่อให้เขาได้โอกาสในการกู้ยืมให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ต่อไปนะครับคือ สามารถให้เงินกู้ยืม จำนวนปีที่กำหนดไว้ในหลักสูตรนะครับ เกินจำนวนปีที่กำหนดไว้หลักสูตร แล้วให้สิทธิผู้กู้ยืมมีสิทธิ์เลือกชำระเงินกู้ทั้งแบบจำนวนหรือผ่อนชำระก็ได้นะครับ คือต้องยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มี เวลาปลอดชำระหนี้ให้ผู้เพิ่งสำเร็จการศึกษา ให้เขาได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก่อนนะครับ แล้วกรณีผู้กู้ยืมตายล้มละลายพิการทุพพลภาพ มีโรคร้ายแรง ให้หนี้เป็นอันระงับไปหรือสิ้นสุดไป ถือว่ารัฐลงทุนนะครับ รัฐต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่ามีจำนวนไม่มากนะครับ แล้วประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการค้ำประกันนะครับ เราก็ต้องยกเลิกการค้ำประกันนะครับในพรบนี้และ ผู้ค้ำประกันที่มีอยู่ก่อนพรบนี้ใช้บังคับ ก็ให้เป็นผู้พ้นจากความรับผิดชอบ นี่คือความสำคัญนะครับ เราเห็นกรณีที่ลงจากสื่อนะครับว่า บางคนเป็นครูเป็นผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ บางที ผู้ที่กู้เนี่ย บางทีอาจจะเบี้ยวด้วยตั้งใจเอง หรือบางทีเขาป่วยเขา เสียชีวิตไป คุณครูก็ต้องมารับผิดชอบ ครอบครัวเขากำลังเดือดร้อนนะครับมันแล้ว ผู้รับผิดชอบผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับ จะต้อง ยกเลิกนะครับ คือไม่ต้องมีนะครับ แล้วการ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าต้องต่ำที่สุด ถ้าเป็นไม่ได้คือไม่คิดดอกเบี้ย เราจะลงทุนเพื่อการศึกษา เราต้องกล้าตัดสินใจครับ เราเสียเงินไปจ่ายเรื่องของโครงการชิมช็อปใช้โครงการคนละครึ่งต้องเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเราให้ เงินกู้นี้โดยไม่คิดดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการเปิดโอกาส เป็นการดึงดูดให้คนเนี่ยได้คิดในการพัฒนาตนเองเพื่อยกระดับทางการศึกษาขึ้นมา ซึ่งประเทศชาติโดยรวมก็จะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็การไม่มีเบี้ยปรับนะครับ นี่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ คือว่าบางอย่างที่มีเหตุมีผล นะครับ มีความจำกัด เช่นมีการเจ็บป่วยที่ไม่สามารถจะประกอบ อาชีพได้ในระยะเวลาที่สั้น นะครับ ก็สามารถจะ งดเบี้ยปรับได้ คือต้องยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะครับ โดยรวมก็คือว่าเราจะต้อง แก้ไขพรบกยศฉบับนี้ให้ยืดหยุ่น เพื่อให้คนทุกคน ที่ต้องการเรียนต้องได้เรียนโดยที่มีดอกเบี้ย ที่ต่ำหรือไม่มีเลยนะครับแล้วก็ให้ ไม่มีค่าเบี้ยปรับ นะครับและไม่มีผู้ค้ำประกันนะครับแล้วก็คิดว่าการสร้างโอกาสให้กับคน ทุกคนในประเทศไทยได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในทุกรูปแบบในการพัฒนาตัวเองในทุกรูปแบบจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีความเจริญ มีเศรษฐกิจที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดความเหลื่อมล้ำ การพัฒนา งดงาม ทั่วประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไป